ในขณะที่ฤดูฝนกำลังย่างเข้าใกล้มาในกัมพูชาในขณะนี้ซึ่งเป็นเดือนกรกฎาคม หลายคนอาจจะคิดว่าสถานการณ์การสู้รบในกัมพูชาอาจจะสงบราบคาบลงเป็นการชั่วคราว แต่ว่าความคิดอย่างนั้นอาจจะผิดไปมากทีเดียว เพราะว่าขณะนี้การสู้รบในกัมพูชา การทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของชาวกัมพูชาโดยเวียดนามผู้ที่เข้ามารุกรานยังคงดำเนินต่อไป ในรอบ 45 วันที่ผ่านมานี้เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมิถุนายน ปี 2526 ชาวกัมพูชาอพยพหนีภัยสงครามภัยการรุกรานจากเวียดนาม จากดินแดนภายในเข้ามาทางภาคตะวันตกของกัมพูชา ที่หมู่บ้านแห่งนี้ที่มีชื่อว่าอัมเพล ในอัตราวันหนึ่งก็ประมาณ 200 300 บางวันก็ 400 คน รอบ 45 วันที่ผ่านมานั้นมีชาวกัมพูชาอพยพเข้ามาแล้วถึงเกือบ 10,000 คน
អុយបានជាខ្ញុំលូមិនបានទេ ព្រោះអស់ព្រោះភ្លើងក៏ចេះវាដេញចាប់
คุณยายอายุ 65 ปีจากอำเภอสวายเจ๊ก
ចោល
จังหวัดพระตะบองได้กล่าวว่า
អូនមកទីអូនេះក្រ
เวียดนามนั้น
ក្រ យ៉ាងញោម យ៉ាងអុយថា
ไม่ชอบคำว่ายวน
ក៏ប្រន់ មិន ធ្វើបាប អុយកាត់ រៀមដៃរៀមជើង ចេញ
ชอบให้เรียกชื่อว่าเวียดนาม คนเวียดนามชอบขโมยของ
គឺជីមិនធ្វើ មនោ ទុកឲ្យ វា អាយុ
ขโมยหมูขโมยไก่ ขโมยทองคำ
នៃជុក ចេះ ចាប់វាទៅ
แล้วถ้าหากว่าไม่ได้ทองคำจากบางบ้าน
មិនចាប់ បាក់ទុំ ចាប់ទេ ទុំចាប់ កាន់កចិត្ត ចាប់ទៅទៅទីអស់
อาจจะลงโทษโดยการตัดนิ้วตัดมือ ลูกชายของคุณยายอายุ 23 ปี เคยถูกบังคับโดยเวียดนามให้ไปเป็นทหารให้กับพวกเฮงสำริน
ក្រង ងឹតដល់អុយក៏ ងើបអស់
แล้วก็ถูกจับ ถูกฆ่าในที่สุด
នៅក្នុងភូមិមានយួនវាធ្វើបាបជា
เด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งอายุ 15 ปี หนีมาคนเดียวไม่มีญาติพี่น้องออกมาจากจังหวัดพระตะบอง ให้สัมภาษณ์ว่า เธอได้เคยเห็นทหารเวียดนาม ทำการทารุณโหดร้ายแก่ชาวกัมพูชา ใช้อาวุธมีดแทง ใช้ไม้ทุบ ใช้ขวาน ทำลายชีวิตทรัพย์สินและร่างกายของชาวกัมพูชา มีการจี้ปล้นสะดมขโมย และก็ข่มขืนอนาจารผู้หญิงชาวกัมพูชา
ដែលអាត្មានិមន្តមកពីស្រុកខ្មែរនេះក៏ ដោយមិន ចង់នៅ ក្រោម បង្គាប់
พระภิกษุสงฆ์องค์หนึ่งในศาสนาพุทธได้กล่าวถึงความทารุณโหดร้าย
វៀតណាមព្រោះ វៀតណាម នេះ
ของชาวเวียดนามที่อยู่ในกัมพูชาว่า
ខាង កុម្មុយនីសគឺសង្កត់ សង្កេតខាង ពុទ្ធសាសនា
เวียดนามได้พยายามทุกวิถีทางที่จะทำลายศาสนาพุทธ
ហើយ លោក
พระองค์ใดที่ยังหนุ่มยังแน่น
មុននឹង និមន្ត ទៅឯណា ត្រូវតែ អនុញ្ញាត ពី
ก็ถูกจับให้สึกไปหมด ส่วนพระที่ยังมีอายุมากอยู่ก็ปล่อยให้เป็นพระต่อไป
ខាង រដ្ឋាភិបាល វៀតណាម នោះ មួយទៀត បើ ទៅសូត្រថា អុយ ទៅ
แต่ในขณะเดียวกันข้าวของเงินทอง
ខាងស្រុក ខាង ភូមិអុយ ក៏ ចាត់ទាំងពី អនុញ្ញាតឲ្យ សូត្រ
จตุปัจจัยชัยทานทั้งหลายที่ได้มาจากประชาชน ก็ถูกเวียดนามแบ่งสรรปันส่วนเอาไปใช้
ហើយ ម្យ៉ាងទៀត ដូចជា
พระภิกษุในกัมพูชาขณะนี้ต้องถูกเก็บภาษี
លោក សង្ឃ ទាំងអស់ ត្រូវតែ
เดือนหนึ่ง คนหนึ่งก็ประมาณ
បង់ពន្ធ ឲ្យគេ
90-100 บาท ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2518 เป็นต้นมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ปีพ.ศ. 2526 เป็นเวลา 8 ปีแล้ว ชาวกัมพูชาอพยพเข้ามาอยู่ในดินแดนของไทย ภายใต้การอุปถัมภ์ค้ำจุน การอนุเคราะห์ของไทย เป็นจำนวนรวมทั้งสิ้นประมาณ 600,000 คน และขณะนี้ในวันนี้ยังเหลืออยู่ประมาณเกือบ 200,000 คน รวมกับชาวกัมพูชาที่ยังตั้งถิ่นฐานอยู่ติดพรมแดนไทยอีกประมาณ 200,000 คนก็เกือบ 400,000 คนเข้าไปแล้ว การแก้ปัญหาผู้อพยพชาวกัมพูชาจะต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ไม่ให้มีการรุกรานกัมพูชาโดยเวียดนามอีกต่อไปถ้าทำได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้ ชาวกัมพูชาคงจะต้องตกทุกข์ได้ยาก อพยพหลบภัยหลั่งไหลกันเข้ามาทางภาคตะวันตกของกัมพูชาแล้วอาจจะทะลักเข้ามาในดินแดนของไทยอีก กัมพูชาและประชาชนของเขาคงจะต้องตกทุกข์ได้ยาก และเดินทางเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เป็นขบวนคาราวานอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้ สมเกียรติอ่อนวิมลรายงานข่าวจากภาคตะวันตกของกัมพูชา